เมื่อกี้เริ่มที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปเป็นวงกลม ต่อไปคนที่สองค่ะ อ่าเป็นวงกลม อ่าต่อไปคนที่สาม อ่าเป็นสามเหลี่ยม แล้วแต่นะ เขาจะทำเองไม่ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวจินตนาการเองไม่ต้องกังวลว่าจะผิดไม่มีผิดนะคะ มั่นใจไปเลย โอเค อ้าวต่อค่ะ เชิญ โอเคอ่าเห็นไหมไอเดีย โอเคอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็น shape อะไร shape อะไร อันนี้มันเป็นลายเนาะเป็นเส้นขอเป็น shape นะโอเคสี่เหลี่ยมเป็น square ต่อค่ะ โอเค ตาเริ่มไม่เหมือนกันแล้ว ต่อต่อ โอ้ไม่รู้ shape อะไรแหละเนี่ย โอเคเอาต่อ อ่ายังไม่ shape ยังยังเป็น shape ไม่สมบูรณ์ ออกมามาแบบทั้งตัวเลยนะของเรา โอเคเอาต่อ อ่ะต่อ อ่ะด้านหลังมาเลยครับมา อ่ะดูว่าเราจะสามัคคีกันแค่ไหน โอเค อ่ะต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นขอแบบเป็นเชฟ เป็นเชฟครับ เอาแบบวันนี้เป็นเชฟนะ เป็นรูปร่างรูปทรง อ่า เป็นรูปโอเวลใช่ไหมวงรี โอเค อ่า สวยงาม มา เราสังเกตดูอ่ะ จะมีใครมา มาทำให้ภาพได้สมบูรณ์อ่ะ อ่า เท้าไม่เท่ากันแล้ว เดี๋ยวเขาจะเขียนเองจะวาดเอง ไม่ต้องบอกเขาวาดเองไม่มีผิดไม่ต้องกังวลวาดมาเลย เออ นะ โอเคอ่ะ ต่อค่ะ แหวกแนวเลยเนาะคนนี้เนาะ เออดูซิว่าจะต่อไปเป็นอะไร เอาต่อได้เลย อ๋อ น่ารักไหม โอเคมีกระเป๋าด้วย โอเคกระเป๋าสองข้าง มาเลย อ่ากางเกงขาดหรือเปล่า อ่าหรือว่าเป็นกระเป๋า อ๋อ วาดเลยครับวาดเลย ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะผิดไม่มีผิดครับวาดได้เลย เอา ต่อเลยครับต่อเลย โอเคเอาต่อเลยมา เอาหนูคนต่อไปเชิญ โอเค หรือว่ามันจะขยายพันธุ์หรือเปล่า อ๋อดูสิ โอ้มีแววมีแวว อ่ารู้สึกว่า มันจะกลับมาทรงเดิมเนาะ อ่ารอดูว่าใครจะแหวกแนว โอเค โอเค ลองดูนะจะครบอ๋อ อ๋อหรือตัวหรือตัวนี้จะนุ่งกระโปรง อย่าลืมนะเหลืออีกแค่สามคนนะ เหลืออีกแค่สามคน เอามา
คนสุดท้ายแล้วนะฮะ
คนสุดท้ายค่ะดูซิว่าภาพจะสมบูรณ์แค่ไหน อ้าว ออกดูว่ามันจะดีอยู่แล้วนะเมื่อกี้ โอเคอ่ะปรบมือให้ทั้งสี่สิบคนค่ะ อ่า อันนี้คือผลงานของป .หก นะคะ ชื่อว่าผลงานคนละเชฟ